ซัมบาลู ซูลูมาซิกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกา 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 คิมเกียสการี ยูแอฟริกา คิมเกียสการี ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกา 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 คิมเกียสการียูแอฟริกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกา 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 คิมเกียสการียูแอฟริกา ซูซัมบาลู ซูลูมาซิกา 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 คิมเกียสการียูแอฟริกา คิมเกียสการียูแอฟริกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกาขณะนี้หัวหน้าเผ่า
มวกเหล็กแคมปิ้งครับ
ช้างนะครับกำลังเดินมาที่ประธานในพิธีว่าไปแล้วท่านประธานมีไฟหรือไม่ก็ไม่รู้
สงสัยจะหมดไฟ
แล้วหัวหน้าเผ่าก็คารวะท่านประธาน3 ครั้ง
ขอไฟให้ประธานด้วยค่ะ
เมื่อคารวะท่านประธานเสร็จก็เข้าไปใกล้ๆแล้วกระซิบท่านประธานว่า ขอไฟนะครับ
ขอไฟ ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาซิกา ซูลูมาซิกา ซูลูมาซิกา
เมื่อหัวหน้าเผ่าไปถึงทิศเหนือทักทายหัวหน้า ผู้ใหญ่บ้านทางทิศเหนือเสร็จปุ๊บแล้วก็จูดไฟให้โอ้ แล้วก็เดินทางต่อไปซูลูซัมบาลู
บาลู ซูลูมาซิกา
ซูลูมาซิ
ซูลูซัมบาลู
ซูลูซัมบาลู
ซูลูมาซิกา
โอ้ทักทายกับหัวหน้าเผ่าทางทิศใต้ แล้วก็บอกว่าไอ้น้องเอาไฟไปจูดต่อให้ด้วย ซูลูซัมบาลู
แซมบาลู
ซูลูมา
ซูลูมาซิกา
ซูลูซัมบา
แซมบาลู ซูลูมาซิกา เผ่านี้พิเศษหน่อยนะคะเป็น
ขณะนี้ โอ้โหมีการคว
เผ่าที่รักที่สุดนะเผ่าที่รักที่สุด
งซ้ายควงขวาโยนเข้าไป แล้วก็จูดไฟให้หัวหน้าเผ่าทางทิศตะวันออก หัวหน้าเผ่าทางทิศตะวันออกมองหาเพื่อนเพื่อนมีไหมอ้าวมีแล้วก็จุดไฟต่อ
ซูลูมาซิกา ซูลูแซมซิกา ซูลูมาซิกา คิงเกียสกาลี
ยูแอฟริกา
ซาลิกา
คิงเกียสกาลียูแอฟริกา
ซาลิกา
โอ้ย ลูกเสือเนนรีจงมารื่นเริง
ลูกเสือเนนาลีจงมารื่นเริง
รื่นเริงเรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟ
เรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟ
โอ้โหสวยงามจริงๆฮะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับซูลูหน่อยแล้ว
มาเถิดมา สิมา
สุดยอดเพื่อเป็นกำลังใจในการซักซ้อมมา
เรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟเรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟ
วันนี้เป็นวันดีมีการรื่นเริง บันเทิงเริงระรื่นชื่นอุรา พวกเราแสนสุขใจหาใดจะปาน เบิกบานยามเมื่อเราได้มาร้องรำรื่นเริงบันเทิงใจอุราสุขใจ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีว่ากาชาดปรบมือเข้าจังหวะได้นะลูก
อุรา มา
ปรบมือมีส่วนร่วม
สิมาเริงระบ
ให้กำลังใจกับ
ปรบมือตาม
ำ
เผ่า
จังหวะ
ลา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 ฮูลาฮูลาฮูลา
ซูลูของเราค่ะ
สุดยอดจริงๆฮะ
ลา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 ฮ
ค่ายมวกเหล็กแคมปิ้งคูรับค่ายมวกเหล็กแคมปิ้งครับ
ฮูลาฮูลาฮูลา เสียงเพลงแววตามสายลมมาเราสาวงามมาร้องรำระบำชาวไทย เพลงชาวดอยลอยมาตามสายลม ลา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 ฮู
นี้แต่ละเผ่านะก็ทำการโยก
ลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮูลาฮูลาฮูลา
สวยงามจริงๆฮะ
เสียงเพลงดังไพเราะจับใจเราสาวงามมาร้องรำระวำฮาวาย เพลงชาวดอยลอยมาตามสายลม ลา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 ฮูลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮูลาฮูลาฮูลา เสียงกลองฟังดังก้องจับใจเราสาวงามมาร้องรำระบำฮาวาย เพลงชาวดอยลอยมาตามสายลม ลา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 ฮู ลาฮูลาฮูลา ลาลาลาฮูลาฮูลาฮูลา เสียงกลองฟังดังก้องจับใจเราสาวงามมาร้องรำระบำชวา เสียงเพลงหมู่ระบำชาวไทย เราใจ ยามคำราตรีการ ลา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 ฮูลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮูฮูลาฮูลาลาลา โอ้ย ลูกเสือ ลูกเสือเกิดมาทั้งที ทำดีทำดีก่อนตายทำดีทำดีก่อนตาย โอ้ยเนตรนารี เนตรนารีเกิดมาทั้งทีทำดีทำดีก่อนตาย
ทำดีทำดีก่อนตาย
โอ้โอ้ยยุวกาชาติเอ้ยยุวกาชาติเกิดมาทั้งที ทำดีทำดีก่อนตาย
ทำดีทำดีก่อนตาย
เพลงนี้แทนตัวเราหมู่เฮาชาวเขาชอบอกชอบใจ หมู่เราสุขเหลือ ลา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  เผ่าเหนือเผ่าใต้ จงมารวมใจ ผูกใจสัมพันธ์เราอีกอลีสองหมู่เสือกะเหลี่ยงนะชาวเขาด้วยกันมาร้องมาลำเล่นรอบกองไฟสวรรค์มอบให้สุขใจ
ตบมือตามจังหวะไปเลยครับตบมือตามจังหวะเลยด้วย
โอ้สวรรค์
ตบมือตามจังหวะไป
ลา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 
สุดยอด
ลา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  จงมารวมใจ
เผ่านี้เราเอามาจากต่างประเทศโดยตรงนะฮะ
ผูกใจสัมผัสเอาเหล่าอีกอลีสองมูเซอกะเหลี่ยงนะชาวเขาทั่วไปมาร้องมาลำเล่นรอบกองไฟสวรรค์มอบให้สุขใจรักกัน
โอ้โห
โอ้สวรรค์
มีทั้งพ่อโซลูและแม่โซลูนะฮะครับคืนนี้
ลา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  ลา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  สวรรค์ชาวเขา ท่านมอบรักเรา ทุกเผ่า
โอ้โหเป็นโซลูที่สวยงามมาก
เราอีกอลีสองมูเซอเหลียงนะ
นี่โซลูมีท่าเต้นด้วย โอ้โห
ทั่วไปมาร้องมาลำเล่นรอบกองไฟสวรรค์มอบให้สุขใจรักกัน
คู่นี้
โอ้สวรรค์
ขอเสียงกรี๊ดให้โซลูหน่อยแล้ว